จบทุกปัญหากับเทอร์โบ หนึ่ง จี ดี Toyota Fortuner และ REVO ดูคลิปนี้ให้จบพร้อมรับโปรโมชั่นท้ายคลิปครับ ไม่ต้องดัดแปลงสภาพให้เสียรถ ทนกว่าใช้ดีกว่า ขับสนุกกว่า โปรโมชั่นเฉพาะล็อตนี้เท่านั้น ของแท้ต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งเท่านั้น วันนี้นะครับพอดีเรากำลังจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่จากทาง Garrett ก็อยากจะมานำข่าวสารมาแจ้ง ถ้าท่านกำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจหาตัวเลือกจะใช้ของแบบไหนดี ในคลิปนี้วันนี้ทาง Garrett แบรนด์เทอร์โบอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยได้ผลิตเทอร์โบสำหรับรุ่นนี้ Toyota REVO Fortuner หนึ่ง จี ดี มาแก้ปัญหาให้ท่านละสำหรับเทอร์โบรุ่นนี้นะครับ ท่านที่ประสบปัญหาก็พอจะทราบว่าเทอร์โบรุ่นนี้เนี่ย original เทอร์โบเนี่ยที่ติดมากับรถยนต์เนี่ยก็มีปัญหาทางเราเนี่ยก็มีข้อมูลทราบดีว่ามันเกิดจากอะไร แต่อาจจะมาพูดในคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ได้ แต่หากใครมีข้อมูลสงสัยในเรื่องของปัญหาของเทอร์โบ หนึ่ง จี ดี เนี่ยโทรเข้ามาสอบถามทางเราได้ เราก็ยินดีให้ข้อมูลและให้คำแนะนำครับอ่าแต่สำหรับวันนี้นะฮะก็ทาง Garrett เนี่ยก็ได้ผลิตเทอร์โบรุ่นนี้ขึ้นมา ก็อันนี้นะครับเป็นเอกสารเทอร์โบ หนึ่ง จี ดี นี้ ก็ได้ส่งมาถึงเราซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย ก็เทอร์โบตัวเนี้ยฮะก็จะทนกว่าเทอร์โบที่เป็นเทอร์โบ original ที่ติดอยู่ในรถยนต์แน่นอน ก็สเปคคร่าวๆที่เราจะบอกได้นะฮะก็เรื่องของแกนเนี่ยใหญ่กว่าตัว standard แกนใหญ่กว่าดียังไงก็ดีในเรื่องของความทนทาน ก็อาจจะโยงไปถึงเรื่องการทนความร้อนที่สูงขึ้น แล้วก็มีอายุการใช้งานเนี่ยยาวขึ้นแน่นอน ปัญหาของเทอร์โบ REVO เนี่ยอย่างที่ทราบๆกันก็ตัวที่ original ที่ติดมากับรถยนต์เนี่ยก็จะมีค่อนข้างมีปัญหาเรื่องหอน แกนมีปัญหาค่อนข้างเยอะเทอร์โบตัวเนี้ยถ้าจากที่เราดูเห็นสเปคแล้วก็การผลิตแล้วผ่านการทดสอบมาแล้วเนี่ยการระหว่างเทอร์โบ โอ อี เอ็ม เนี่ยเทอร์โบตัวเนี้ย หนึ่ง จี ดี ของ Garrett เนี่ยทนกว่า สินค้าเราเนี่ยก็จะเข้ามาปลายเดือนกรกฎาคมวันนี้ก็อยากจะมาให้ข้อมูล ถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องเทอร์โบ หนึ่ง จี ดี Toyota REVO Fortuner แล้วกำลังตัดสินใจในการเปลี่ยน วันนี้เทอร์โบ หนึ่ง จี ดี จาก Garrett มาแก้โจทย์ทุกปัญหาให้แล้วก็ภายใต้การผลิตจากแบรนด์สัญชาติอเมริกัน ก็ Garrett ก็เป็นแบรนด์เทอร์โบอันดับหนึ่งของโลก ก็ได้ทำเทอร์โบตัวเนี้ยซึ่งมาแก้โจทย์ แก้ปัญหาทุกปัญหาตอบโจทย์กับการใช้งาน ชนิดที่ไม่ต้องไปดัดแปลง เปลี่ยนสภาพแปลงสภาพให้เสียรถ สินค้าล็อตนี้ผลิตจากประเทศอังกฤษ เป็นโรงงานประกอบเทอร์โบ Garrett ที่มีเทคโนโลยีระดับโลก แบรนด์เทอร์โบ Garrett เนี่ยบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะฮะก็เป็นแบรนด์เทอร์โบที่มีความเป็นมา บริษัทเนี่ยตั้งมาก็มากกว่า เจ็ดสิบ ปี แล้วก็ในรถยนต์ที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นของแบรนด์ Garrett ที่ผลิตให้ ซึ่งคุณภาพเนี่ยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากท่านใดสนใจเห็นคลิปนี้แล้วกำลังเกิดปัญหาแบบนี้อยู่ ก็สั่งจองผ่านเราวันนี้นะฮะ ของเนี่ยจะเข้าสิ้นเดือนกรกฎาคมเรามีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาต้องอาจจะรบกวนให้โทรมาสอบถาม เราอาจจะบอกในคลิปไม่ได้ เพราะว่าเราต้องมาคำนวณเรื่องค่าขนส่งกับเรทค่าเงิน แล้วก็ภาษีนำเข้าณขณะนั้น อาจจะประมาณการได้คร่าวๆครับ ก็สนใจก็สอบถามมาที่เรา เอช คิว ดี สยาม Quality Diesel ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพนิ่งและให้ท่านได้ดูนะฮะ ว่าเทอร์โบลักษณะเป็นแบบนี้ฮะ แต่ แน่นอนครับว่าเทอร์โบ ที่ดีกว่าที่มีจัดจำหน่ายกันอยู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พร้อมการรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ก็ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ติดตามเราแล้วเรามีข้อมูลดีๆ เราจะแจ้งให้ทราบต่อๆไป ขอบคุณครับ